สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกามาสารส้มแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้วันอังคารที่ 23 เดือนพฤษภาคมปี พุทธศักราช 2566 นะครับ ให้หัวข้อเอาไว้ค่อนข้างยาวแต่มีความหมายครับ หัวข้อที่ว่านี้คือ มีแต่ควาย ที่ไม่รู้ว่าก้าวไกลจะแตะ112อย่าให้คนก้าวล่วง112เป็นผู้นำรัฐบาล นี่คือหัวข้อวันนี้นะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ รายงานข่าวระบุว่าร่าง MOU ประกาศจัดตั้งรัฐบาล313เสียง โดยพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยนะครับ มุ่งที่จะปั้นให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ประกอบไปด้วยพรรคการเมืองต่างๆมีพรรคก้าวไกล152ที่นั่งพรรคเพื่อไทย141ที่นั่งพรรคประชาชาติ9ที่นั่ง พรรคไทยสร้างไทย6ที่นั่งพรรคเพื่อไทยรวมพลัง2ที่นั่งพรรคเสรีรวมไทย1ที่นั่งพรรคเป็นธรรม1ที่นั่งและพรรคพลังสังคมใหม่อีก1ที่นั่ง ในร่าง MOU เนี่ยมีการซุกซ่อนเรื่องการแก้มาตรา112เอาไว้ ทั้งๆที่เป็นนโยบายหลักของพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคก้าวไกลนะครับ เจตนาที่จะไม่แสดงให้ปรากฏอยู่ใน MOU เนี่ย จะเป็นด้วยความละอายขายขี้หน้าหรือรู้ว่าถ้าเกิดใส่แล้วสังคมเนี่ยเขาจะไม่เอาด้วยเขาจะไม่สนับสนุนหรือถ้าเกิดใส่ไว้แล้วเนี่ยพรรคการเมืองที่เสนอหน้ามาร่วมรัฐบาลจะเข้าหน้ากันไม่ติดเพราะว่าหาเสียงกับชาวบ้านเอาไว้อีกอย่างหนึ่ง แต่รวมๆแล้วเนี่ยนะครับ การไม่ใส่เรื่องแก้มาตรา112ตามแนวทางแบบพรรคก้าวไกลคือการลดโทษเอาออกจากหมวดความมั่นคงให้สำนักพระราชวังเท่านั้นเป็นเจ้าทุกข์ประกาศจัดตั้งรัฐบาล313เสียงเนี่ย การไม่ใส่เรื่องแก้มาตรา112ตามแนวทางนี้ มันคือการโกหกนะครับ คือการโกหกคือการตอแหลกับประชาชนครั้งใหญ่เลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนักการเมืองว่าจะมีพรรคการเมืองหน้าด้านถึงขนาดโกหกตอแหลตั้งแต่วันเริ่มประกาศจัดตั้งรัฐบาลเลยนะครับไม่น่าเชื่อครับ ประการที่1เนื้อหาตามร่างของ MOU เนี่ยระบุภารกิจของรัฐบาลเอาไว้หลายประการด้วยกัน ทั้งการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยอ้างว่าจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการทางศาสนาที่ตนเองเนี่ยนับถืออยู่ หรือการเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจการทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้กระทั่งการนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษก็ตามนะครับแต่ไม่ใส่เรื่องการแก้มาตรา112เอาไว้ นี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลตั้งแต่ผู้ช่วยหาเสียงไปถึงหัวหน้าพรรคไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคยันลูกพรรคเนี่ย ยังคงยืนยันตรงกันนะครับว่าจะดำเนินการแก้มาตรา112ตามแนวทางข้างต้นแน่นอน แต่พอมาประการที่3ครับพอแถลงตั้งรัฐบาลประกาศ MOU เนี่ยกลับรวมหัวกันหลอกลวงสังคมหลอกตัวเองหลอกสังคมว่าไม่ระบุถึงเรื่องมาตรา112โดยอ้างว่าเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกล แต่ในความเป็นจริงเนี่ย พรรคก้าวไกลคือพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่เหรอครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็คือคนที่จะเป็นผู้นำประเทศเป็นหัวหน้ารัฐบาลไม่ใช่เหรอครับ เสมือนกับเป็นกัปตันเรือรัฐนาวาไทยนะครับเมื่อผู้นำประเทศเนี่ยประกาศเจตจำนงว่าจะขับเคลื่อนแก้ไขมาตรา 112 รวมทั้งนิรโทษกรรมคดี 112 แล้วเนี่ยพรรคการเมืองที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยยังจะหน้าด้านไปยกมือสนับสนุนให้เป็นผู้นำประเทศอีกแหละครับ อ้างว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่เขาประกาศจะดำเนินการแต่กลับไปยกมือเป็นฝีพายให้เขาซะอย่างนั้นเนี่ยทุเรศสิ้นดี นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ พูดตรงๆนะครับ มีแต่ควายเท่านั้นแหละครับที่ไม่รู้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะแก้มาตรา 112 สสและสวที่จะไปยกมือสนับสนุนผู้นำพรรคเขาเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นผู้นำประเทศโดยอ้างแค่ว่าเรื่องแก้ 112 ไม่มีใน MOU เนี่ย ถ้าคิดอย่างนี้ยิ่งกว่าควายอีกนะครับ ประการต่อมาครับประการที่5ถ้าเกิดสืบย้อนไปยังต้นทานความคิดที่จะแก้มาตรา 112 เนี่ยอย่ามาตีหน้าเซ่อ ตอแหลว่าจะทำเพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพรเลยอย่าเลยครับมันมาจากคณะก้าวหน้าสานต่อแนวทางคณะราษฎรต่อมาจากม็อบ3นิ้วที่ผลักดันข้อเสนอที่อ้างว่าปฏิรูปสถาบันแต่ไม่สำเร็จเพราะสังคมเนี่ยเขาไม่เอาด้วย แล้วมันก็ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเลยต้องเอามาแค่บางส่วนก่อนคือการแก้มาตรา 112 ตามแนวทางที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งก็ชัดเจนแล้วครับว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนเนี่ยจาบจ้วงสถาบันได้มากขึ้นบั่นเซาะแล้วก็ทำลายได้มากขึ้นด้วยนะครับ ประการที่ 6 ครับ ณัฐนันท์ กัลยาศิริหรือว่าทนายบอลเนี่ย บอกว่าก้าวไกลแก้ไขมาตรา 112 เพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์จริงหรือไม่ ให้กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนารู้ให้ทันนะครับ 1. ดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ลดโทษเหลือจำคุกไม่ถึง1ปีจากเดิม3ปีถึง15ปี 2. ดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ลดโทษเหลือจำคุกไม่เกิน6เดือนจากเดิม3ปีถึง15ปี ข้อ 3 ถ้าอ้างว่าติชมโดยสุจริตอาจจะไม่มีความผิดถ้าพิสูจน์ได้ว่าจริงไม่ต้องรับโทษ ข้อ 4 นำฐานความผิดตามข้อ 1 และข้อ2เนี่ยออกจากฐานความผิดด้านความมั่นคงแล้วกำหนดให้เป็นความผิดแบบยอมความได้เดิมเนี่ยเป็นอาญาแผ่นดินนะครับยอมความไม่ได้หรอกครับ แล้วก็จะให้สำนักพระราชวังเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์ร้องทุกข์เท่านั้นอีกต่างหาก ข้อ 4 พ่วงเท็จด้วยแพ็กเกจเสรีภาพในการก่นด่าดูหมิ่นศาลดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูหมิ่นหมิ่นประมาทใครก็ตามยกเลิกโทษจำคุกทั้งหมด ความเห็นส่วนตัวเป็นอย่างนี้ ข้อ 1 ขนาด112เดิมเนี่ยโทษสูงนะครับ ยังมีการดูหมิ่นยังมีการจาบจ้วงยังมีการใส่ร้ายกันอย่างหนักแล้วเกิดไปลดโทษจำคุกให้เหลือไม่เกิน1ปี แล้วมันจะขนาดไหนล่ะครับไม่ต้องคิดนะครับอันนี้ข้อที่1ก่อน ข้อที่2เปิดช่องให้อ้างความสุจริตหรืออ้างว่าเป็นเรื่องจริงเพื่อยกเว้นความผิดหรือยกเว้นโทษในการดูหมิ่นจาบจ้วงได้ยิ่งสนุกปากกันเข้าไปใหญ่เลย ข้อ3ครับ กำหนดให้สำนักพระราชวังเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย นั่นเนี่ยเท่ากับเป็นการดึงเอาสถาบันมากลายเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนโดยตรงนะครับ ข้อ 4 ยกเลิกโทษจำคุกการดูหมิ่นผู้พิพากษาเจ้าพนักงานยกเลิกทั้งหมดและเปิดโอกาสให้โจมตีใส่ร้ายศาลอัยการเจ้าพนักงานได้อย่างเต็มเหนียว สรุปเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ 1. จะเกิดการดูหมิ่นใส่ร้ายจาบจ้วงสถาบันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว 2. โดนสำนักพระราชวังแจ้งความก็จะก่นด่ากันว่าในหลวงเนี่ยรังแกประชาชนด่าตำรวจที่มาจับด่าอัยการที่สั่งฟ้องด่าศาลที่พิพากษาคดีเพราะไม่มีโทษจำคุกที่ด่าศาล ด่าเจ้าพนักงานยังไงล่ะครับมีแต่โทษปรับถ้ามีนายทุนที่จ้องล้มสถาบันคอยจ่ายให้เนี่ยเขาก็ไม่ยี่หระหรอกครับ ข้อ 3 ครับ ในศาลจะอ้างคำว่าสุจริตอ้างว่าเรื่องจริงเผื่อฟุกแล้วจะรอดถ้ารอดก็ออกไปโพธนาบอกว่าฉันพูดเรื่องจริงแต่ถ้าไม่รอดก็ถือว่าได้ด่าสถาบันซ้ำอีกในศาลยังไงล่ะครับ ข้อ 4 แล้วถ้าไม่รอดเนี่ยก็จะขอยอมความขอให้สถาบันโดยสำนักพระราชวังยกโทษให้ ถ้าเกิดสำนักพระราชวังยกโทษยอมความก็รอดไป แต่ถ้าไม่ยอมความให้ก็เอาไปกลด่าอีกว่าสถาบันเนี่ยรังแกประชาชน ข้อ 5 จบข้อ 4 แล้ววนมาข้อ 1 ใหม่ซ้ำๆอย่างกว้างขวางนะครับ นี่แหละครับอ่านมาถึงตรงนี้ ความเห็นส่วนตัวจากร่างกฎหมายนี้และจากพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเชื่อไม่ลงจริงๆนะครับว่านี่คือความหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมไม่เชื่อนะครับ ข้อ 7 ครับสุดท้ายเนี่ยขอชื่นชมจุดยืนวิธีคิดพิจารณาในการทำหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีของสวถวิลเปลี่ยนศรี คุณถวิลเนี่ยระบุว่าอย่างนี้ เวลาผมจะไปลงคะแนนเสียงหรือว่าลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยประการที่ 1 ผมทำตามหน้าที่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญไม่กำหนดผมก็จะไม่ไปทำภารกิจนี้เด็ดขาด ประการที่ 2 ครับ จำเป็นหรือไม่ครับที่ผมจะต้องโหวตให้เป็นไปตามเสียงของสสส่วนใหญ่ คำตอบคือไม่ครับไม่จำเป็น เพราะถ้าเกิดต้องโหวตตามเนี่ยก็ไม่ต้องกำหนดในรัฐธรรมนูญให้ผมซึ่งเป็นสวไปโหวตด้วยหรอกครับ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าผมจะโหวตสวนหรือไม่เหมือนสสส่วนใหญ่นะครับ แต่หมายความว่าอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้เพียงแต่ว่าอย่ามัดมือมัดเท้าผม ขอให้เป็นการตัดสินใจของผมได้ไหมครับ ประการที่ 3 ครับ ภารกิจนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นหน้าที่ไม่ใช่สิทธิ์คือสิทธิ์เนี่ยใช้ยังไงก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของเรากระทบเราเป็นหลักแต่หน้าที่นี่ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นหน้าที่ต่อคนอื่น ทำให้คนอื่นซึ่งในที่นี้ก็คือประเทศและประชาชนทั้งประเทศเพราะเขาต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะประชาชนที่เลือกเขาเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยต้องทำให้ดีให้เหมาะสมและถูกต้องที่สุด ประการที่ 4 ครับ เวลาไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ผมหมายความอย่างนั้นจริงๆนะครับคือไม่ได้ไปดูแล้วครับว่าเขา popular แค่ไหนได้เสียงมามากน้อยแค่ไหนแต่ไปดูว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้หรือไม่มีภาวะผู้นำไหมมีความคิดมีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีนโยบายและแนวทางในการบริหารประเทศอย่างไรจะนำพาชาติบ้านเมืองไปได้หรือไม่ ถ้ามีคู่แข่งเนี่ยผมก็เปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วก็ตัดสินใจไปตามหลักการนั้นๆก็ขออนุญาตนะครับที่จะให้ความเห็นที่ผมจะใช้ในการตัดสินใจเมื่อเวลามาถึงนะครับ สารส้มสรุปอย่างนี้ครับว่า ขอแสดงความคารวะ ไม่ว่าท่านสวจะเลือกใครก็ตามด้วยหลักการที่กล่าวนี้แหละครับ